แดดแห้งอะไรทุกคนในมื้อนี้ ตอนเช้าๆนะครึ้มอยู่ นั่นมีหยังบ่ได้ เจ้าย่างค่อยๆ ดีเด้อ
เรียกพี่บ้างพี่ก็ได้
พี่มาห่มพี่ไหม บ้านนี่ยังเกาะอันนี้นะ
บ้านคำนนสูง
บ้านคำนูนสูงโอ้
นี่พี่สาวเหรอ
ค่อยอ่านป้ายนะค่อยอ่านบ่ออก
บ้านหนองตะกบทางไป
นี่นี่บ้านนี่ป้าย
อันนี้คำนนสูง
แม่นอันนี้เลยบ่รัวแวะเขาพูด
แม่นะนี่
โอ
เฮ้ยแล้วแฟนแกอะ
้
ส่วนหนูไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมองไม่ดู
สบายดี
ไม่เป็นไรแล้ว
แฟนพี่ไม่ได้มาหรอ
หายหายเนาะ นั่น
อะไรนะ
แฟนพี่ไม่ได้มาแล้วอะ
แฟนไหน
หมายถึงแฟน
แฟน
แฟนป๋
ป๋าน่ะ
อ๋อ
า
ไม่ได้ดูคลิปอะเลิกกันตั้งแต่วันนั้นเนี่ย
แฟนป่า
เขาเลิกกันแล้ว
อ๋อ
โสดแล้วจ้า
ตอนนี้ป๋าโสดอยู่
ฉัน
เลิกแล้วครับ
ฉันสู้ว่าซื้อของมาแจกจ่ายอย่างเงี้ยสบายใจกว่า
ผมเลิกกับเขาแล้วครับ
อืม โดย
โอ้โห
สายเข้า
กินทุเรียนเป็นไหม เดี๋ยว ไม่ต้องบอกก็รู้แหละ ว่ากินเป็นนะ
แกล้งทำ
กินบ่อยไหม
นี่ผมไปเจอเขางานพระธาตุนะ
พระธาตุพนม
เออ
ถามว่า
ธาตุพนม
ธาตุพนม
อ๋อ
รู้จักกันอยู่พู้นบ่ โอ
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นไปเขาไปกินข้าวในร้านอาหารนะเราไปเฮ็ดงานอยู่หั้น
้ อ
แล้วพ่อเพิ่นอืยู่หั้น
ม
อ๋อ
กับแฟนเพิ่น
โดย
<laughs> ตอนนั้นเพิ่นมีแฟนอยู่
ทั่วไปไก่มีฮะ
อ๋อ
อ๋อ
รู้จักแต่พู้นมาเลยบ่ ก็สนิทกับเพิ่นเลยเนาะ
อืมก็ติดต่อเพิ่นเลยแล้วก็ถามเพิ่นเพิ่นว่าสิมาสงกรานต์แล้วผัดติดกับแพทย์บ่
อา
ยังบ่
มีเด็กหลายคน มีเด็กหลายคนป่ะ
หลาย สี่ห้าคน จะน้องกับหลาน
เรียนบ้านสิบสี่ลูก
อยู่กับไผในเรือนน่ะ
สิบสี่ลูก
พ่อแม่
หืม
เหลือกี่ลูกวะบ้านนู้นสิบสี่
แล้วก็เอื้อย เอื้อยผู้ลูกอ่อน
สิบสี่คนบ่
เจ้าเป็นลูกหล้าบ่
สิบสี่บ้านนี้สามสิบเจ็ด
เออ
แกบ้านแกอีกห้า ไม่พอ แบ่งๆด้วย
คนละลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งก็มีหลายภูอยู่ด้วยเนาะ
ปอกได้ปะ หรือให้ปอกเอง
บอกได้ พี่เคยอยู่สวนทุเรียน
อันนั้นอยู่สวนทุเรียนจะกินทำไม
พี่เขา
ก็มาแล้ว
มาแล้วก็อยากกิน
อยู่ตั้งนานแล้วปีที่แล้ว
อ๋อ
เอาแล้วทำไมกอดหน้าอกอ่ะ แหมยืนแบบนี้
ไม่ได้ใส่เสื้อใน ฉันไม่อ้อมค้อม
แล้วไม่เรียกเข้าบ้านเลย
<laughs> เสลย
เออกินนมกินน้ำแล้วแฟนแก
แฟนไม่อยู่
แฟนอยู่นา
เออทีหลังบอก เป็นที่
ของฝากของต้อนจากป่าเพิ่นเนาะ
ไปกินน้ำก่อน
ไป
โดย
ปิดระบรถ
เออไปจะไม่หาย เฮ้ยบ้านไอ้น้ำขิงมันไม่อยู่อ่ะนะ
แดดแห้งอะไรทุกคนในมื้อนี้ ตอนเช้าๆนะครึ้มอยู่ นั่นมีหยังบ่ได้ เจ้าย่างค่อยๆ
โอ้ยเนาะ
อืมตาหักแท้อันนี้ทุกคน
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ขาเป็นมันมัดอยู่ตรงนี้ เป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ย
ขามันสั่นไปสั่น
ตาหักอะไร
เพื่อนเจ้าเลยบ่นี่
เพื่อนแม่แม่
โอ้ เพื่อนกบเพื่อนข้าวอ่ะเนาะ
ครับ
แม่
แถวนี้มีคนบ้ามั้งวะ
ก็มี
เออพาไปหาหน่อยสิ ผมจะจีบคนบ้า
อยากกินคนเดียว
ไม่มีหรอกผู้หญิงอ่ะ
มีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชาย
จีบผู้ชายได้ไหม
อืม
เป็นเพื่อนกันเลยนะ
สีน้ำตาล
เพิ่นเอาน้ำมาให้
แม่กำพร้าบ่
ใจเด้อ
แบ่นะแบ่กำพร้าบ่
ใส่ยาอะไรบ้าง
บ่เห็นแม่มันได้ค่ะก็มาเดียว
ใส่ยาเลย
เอา
ลงแม่
ซิมก่อนเด้อเจ้าของเฮือนน่ะเด้อ
อืม
ปากกลัว
กินก่อนแหละ
ปลากลัว
จะได้ไปไม่ถึงลพบุรี
เขามาจะเถื่อแหละ
หึหากะเข้ามาเทื่อเดียว ก็เคยเข้ามาตอนนั้นไปเฮือนน้องน้ำคิงแต่ว่าบ่จื้อ
หามาหาโดนบ่ ยังครั้งแรกว่าเพิ่นมาหา
อืม
เจอแต่ไอ้นั่นอะ อะไรมา
เออ
ให้ไปหา ผมถามว่าบ้านอยู่ข้างบ้านไอ้น้ำขิงอะ
น้องน้ำขิงก็หลาน
เราอยู่เฮือนอยู่บ่มื้อนี้
อยู่บ่ละ
ที่กลายมาคือบ่เห็นเห็นเรือนว่างเปล่า
กายมา
อืม
จะได้ไม่ต้องไปไง
เดี๋ยวไปเบิ่งก็ได้
ไปดูก็ได้
เบิ่งก็ได้เพิ่นบางทีเขาเจ้าอยู่ทางเรือนหลังน้อยเด้
ไปไกลบ่ตอนนี้
บ่ไกล
บ้านี่
อืม
ไกลวินโค้ง
หน่อยเดียว
อ๋อ
โค้งหน้าก็ถึงแล้ว
เออ
อืม
เมื่อกี้ก็น่าจะบอกว่า เกือบไปถึงบ้านน้ำขิงในโรงเรียนเออ เราก็เฮ้ยโรงเรียนไหนวะคิดว่าโรงเรียนแถวนู้นไง เด็กเรียนเยอะป่ะเนี่ย เด็กเรียนเยอะป่ะ
มันร้อนมันก็เลยไม่มีคนลง
ผมถามไม่แค่ไม่ได้ตรงประเด็นเลยผมถามว่าเด็กเรียนเยอะไหมเดี๋ยวผมซื้อของไปแจกเด็กเรียน
ก็เยอะอยู่
อ๋อเลขในโรงเรียน
เด็กในโรงเรียนก็เยอะอยู่นะ โรงเรียนประถมก็มี โรงเรียนมัธยมก็มี
เนี่ยที่เดียวนะนะ
ไม่ค่ะ
สอง
มัธยมมัธยมอยู่ฝั่งโน้น
เออ
คนละที่เลยเนาะ
ค่ะ
แจกเด็กเล็กดีกว่า
แจกเด็กเล็กก็โรงเรียนประถม
แต่
ผ่านมาแล้วบ่ ผ่านมาแล้วบ่หรือว่า
นี่เด้นะผ่านมา นี่โรงเรียน
แก
มันมีสองบ่อนเนาะ
โอ้โรงเรียนถึงยี่สิบคนเหรอ
เยอะ ประมาณเกือบร้อยนะ
โอ
เนี่ยนะ
้
ค่ะ
เออเดี๋ยวผมซื้อของไปแจกโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่นะ
ใหญ่อยู่นะ <chuckles>
วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้วันวันศุกร์ก็เลยครูไป
ข้ามเขาข้ามหนึ่ง
ไปราชการก็เลย
ลงแต่ ลงแต่ตอนเช้าบ่
ค่ะ วันศุกร์ก็เลย
อืม
เข่าแต่ตอนเช้าวันศุกร์ค่ะ
โดย
อืม
ซื้อขนมสมุดดินสอ
ค่ะ
แจก
ใจเด้
โทรมา
อ
ไปเด้อบัดนี้เด้อ
โทรมาไม่เห็นรับเอ๊ะมันยังไงกันแน่วะ
เป็นหยังเด้ติ
เน็ตบ่มีเน็ตมันค้างค่ะ
ไม่เดี๋ยวเกิดแฟนเขาอยู่อะไรเอ๊ะทำไมโทรมาบ่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วเขาลูก
อืม
รู้มันก็ไม่ดีอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ไหมเหมือนเขาเหมือนเรา
แฟนหนูไม่ได้หวง
โอ้ยเป็นผมผมห่วงตาย
เพิ่นเกรงใจ
ไป บ่ได้ห่วงแต่เพิ่นเกรงใจเนาะ
ขอบใจเด้อไปก่อน
ขอบใจเด้อ
โดย
ไปต่ออีก Let's go ไปบ้านใดเด้บ้านนี้
เพิ่นเบิ่งเอาทุกคนเลย
รุ่นตลอดทุกคนเลย
บอนหนึ่งที่ว่าเพิ่นเคยแบบ ติดต่อหากันเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าเพิ่น
จักบ้านอีหยังเพิ่นบอกอยู่หักลืมเลยเมื่อกี้นี่
ลืมถามชื่อเพิ่นทุกคนเลย
<laughs> บ่ได้ถามชื่อถามเสียงเพิ่นเลยเนาะ
ไปใส่ต่อบัดนี้ น้องน้ำขิงบ่อยู่ เห็นบ่
สิไปเบิ่งก่อนบ่
บ้านแรมขิงเนี่ยเลยทางนี้ไม่หน่อย
อืม
ไปดูก่อนได้เข้ามาแล้ว